คือวิริยารัมภะ วิริยารัมภะนี่ก็มีซึ่งจะกล่าวใน ลำดับต่อไปคือ ข้อที่สี่ว่าด้วยวิริยารัมภะ เพราะฉะนั้นก็ ขอให้เลยมาถึงหัวข้อ ที่สี่เสียเลยนะครับคือวิริยารัมภะ เพราะความเพียรเสมอต้นเสมอปลาย อันนี้เป็นนาถกรณธรรมธรรมสำหรับธรรมที่พึ่งข้อที่สี่ ความเพียรเสมอต้นเสมอปลาย ความเพียรเสมอต้นเสมอปลาย ไม่เป็นคนจับจด หรือว่าประกอบด้วยความเพียร ที่มีลักษณะสี่อย่าง คือว่า ไม่ มีความเพียร ในการ ไม่ให้บาปอกุศลที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้น ท่านเรียกว่าสังวรปธาน เพียรระวังบาปอกุศลที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้น โดยวิธีใด ระวังโดยวิธีใด ที่จะไม่ให้บาปอกุศลที่ยังไม่เกิด ไม่ให้เกิดขึ้น ก็ระวังโดยวิธีนั้น เพราะว่าพูดสิ่งใดแล้วทำให้บาปอกุศลเกิดขึ้น เจริญมากขึ้นก็ไม่พูดสิ่งนั้นเว้นการพูดสิ่งนั้น พูดสิ่งใดทำให้บุญกุศลเกิดขึ้นก็พูดสิ่งนั้น เข้าใกล้สิ่งใดแล้วทำให้บาปอกุศลเพิ่มขึ้น ก็พยายาม เว้นไม่เข้าใกล้สิ่งนั้น อันนี้เรียกว่าสังวรปธานเพียร ระวังบาปอกุศล ไม่ให้เกิด คล้ายๆว่าเรา ไม่ต้องการจะให้เกิดโรคก็พยายามหลีกเลี่ยง ที่ที่จะให้เกิดโรค ในประการที่สองเพียร เพื่อ ละเรียกว่าปหานะปทานพยายามหรือเพียรเพื่อละบาปอกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว บาปอกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว ละได้โดยวิธีใด ก็พยายามละโดยวิธีนั้น
มาไม่รอเรือ
แล้วก็ มีหลาย หลายอย่างวิธีที่จะละบาปอกุศล เช่นว่า ด้วยการ เห็น ด้วยการเห็นละอาสวะด้วยการเห็น จะดูรายละเอียดในสัพพาสวะสังวรสูตร ละด้วยการเห็น คือว่า มีความเห็นที่ถูกต้องให้มีความเห็นที่ถูกต้อง ก็เป็นการละ ความเห็นที่ไม่ถูกต้อง แล้วก็มีโยนิโสมนสิการ พิจารณาโดยแยบคาย แล้วก็จะสามารถละ ความหลงผิด หรือว่ามิจฉาทิฏฐิจะได้ นี่ก็เป็นปหานะประธานเพียรละ มันก็พยายามรักษาโรค ที่มันเกิดคือเยียวยาโรคที่มันเกิดแล้ว ให้หายไป แล้วก็ประการที่สาม เพียรพยายามเพื่อทำกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น ท่านเรียกว่าภาวนาประทาน พยายามให้บุญกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น อันนี้ก็เหมือนกับการพยายาม ให้มีสุขภาพดี ให้มีสุขภาพดี วิธีทำบุญ วิธีทำบุญ10 อย่าง บุญกิริยาวัตถุ10ได้พูดจบมาแล้วนะครับ ในรายการนี้ครับ เป็นวิธีทำบุญวิธีแห่งบุญ เป็นทางที่จะทำให้กุศลเกิดขึ้น พยายามเพื่อให้กุศลเกิดขึ้นภาวนาประทาน ที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น และประการสุดท้าย คือความเพียรในการรักษา กุศลที่เกิดขึ้นแล้วไม่ให้เสื่อม แล้วก็ให้ดำรงอยู่แล้วก็ให้ เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ท่านเรียกว่าอนุรักษณาประทาน อนุรักษณาประทานเพียรรักษา การรักษากุศล นี่เป็นสิ่งยากไม่ใช่น้อยเหมือนกัน เหมือนกับการรักษาทรัพย์ การหาทรัพย์นี่ก็เหนื่อยยาก หาได้ทรัพย์มาแล้วรักษาให้คงอยู่ หรือว่าให้มีรายรับมากกว่ารายจ่าย ให้มีรายได้มากกว่ารายจ่ายให้มีรายเหลือ มากกว่ารายจ่าย นี่ก็เป็นสิ่งที่ทำได้ยาก ก็เหมือนกับเป็นการรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้วไม่ให้เสื่อม อันนี้ก็เป็นความเพียรชอบสี่อย่างท่านเรียกว่าสัมมัปปทาน อันนี้ก็อยู่ในโพธิปักขิยธรรม37เป็นหมวดหนึ่งของโพธิปักขิยธรรม37ประการ ก็เป็นธรรมที่เป็นไปเพื่อการตรัสรู้เป็นขอบข่ายแห่งการตรัสรู้ ทีนี้ความเพียรสี่อย่างนี้นะครับ มันเป็น pattern ได้ เป็น pattern สำหรับ ชีวิตได้ คือว่า เอาอะไรเข้ามา ก็เข้าในกรอบอันนี้เข้าในแบบอันนี้ เช่นว่า ระวังความขี้เกียจที่ยังไม่เกิดเอาตัวขี้เกียจเป็นตัวตั้ง ระวังความขี้เกียจที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้น เพียรละความขี้เกียจที่เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็พยายามให้ความเพียร เกิดขึ้น แล้วก็รักษาความเพียรที่เกิดขึ้นแล้วให้ดำเนินไป อย่างนี้ก็เข้าแพทเทิร์นของ ประธานคือความเพียรสี่อย่างนี้ครับเอาทุกอย่างเอาคุณธรรม และอกุศลธรรม หลายๆอย่างมา เข้าไปในแพทเทิร์นอันนี้ เป็นตัวแบบ ก็ทั้งอย่างนี้ระวังสิ่งไม่ดีไม่ให้เกิดแล้วก็ละสิ่งไม่ดีที่เกิดขึ้นแล้ว พยายามให้สิ่งที่ดีเกิดขึ้นแล้วก็รักษาความดี ที่เกิดขึ้นแล้วไม่ให้เสื่อม เคยตั้งปัญหาถามเด็กๆบ่อยว่าการที่จะเป็นคนดีนั้นให้ทำอย่างไร การที่จะเป็นคนดีนั้นทำอย่างไรก็มีคำตอบสั้นๆบอกว่าตั้งใจที่จะเป็นคนดี แล้วก็ดำเนินตามนั้น ก็ทำตามความตั้งใจ ถ้าทำอย่างไรถึงจะเป็นคนดี ก็ข้อหนึ่งก็ตั้งใจที่จะเป็นคนดีข้อสอง ก็ทำ ลงมือทำ ทำตามความตั้งใจนั้น ทำอย่างไรให้เป็นคนเก่งก็ตั้งใจที่จะเป็นคนเก่ง แล้วก็ ดำเนิน ก็ลงมือทำตามความตั้งใจนั้น ก็มีหลักง่ายๆอยู่สองข้อเนี่ยครับตั้งใจที่จะเป็นเช่นนั้นแล้วก็ทำ ไม่ใช่ตั้งใจอย่างเดียวก็ลงมือทำตามความตั้งใจนั้น ในการเว้นก็